วันนี้ Nong Ae พามาชมบ้านแฝดที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนะคะงบก่อสร้าง 680,000 บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม กราบสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
กราบสวัสดีนะคะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้พบกับ Nong Ae คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube ค่ะวันนี้ Nong Ae นะคะอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะท่านผู้ชมนะก็มาถ่ายบ้านสวยๆเป็นไอเดียนะคะแล้วก็หาช่างนะคะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยนะคะหลังด้านหลังที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็ราคางบก่อสร้างที่หลังละ 340,000 บาทนะคะสองหลังก็อยู่ที่ 680,000 บาทนะท่านผู้ชมนะถ้าหนูพูดเองก็จะหาว่าโม้นะคะวันนี้เราก็เลยมีช่างนะคะเนาะเป็นแขกรับเชิญด้วยนะคะชื่อช่าง
ช่างสำเริงครับผม
สำเริงเนาะเคยหนึ่งคลิปเนี่ยเคยคุยกันแล้วนะคะเรื่องรั้วแต่วันนี้เรามาคุยกันเรื่องบ้านดีกว่าค่ะ
สำเริงน้ำคอก ครับ
หลังนึงเนี่ยหนูอยากสอบถามว่า มีขนาดกี่ตารางเมตรคะ
45ถึง48ตารางเมตร
45ถึง48 ตารางเมตร
อ่า
แล้วเวลาเราเห็นเนี่ยท่อยาหินขึ้นมาเนี่ยข้างล่างเนี่ยมีรากฐานไหมคะ
คือ รากฐานตะหม้อ
ค่ะ
เมตรคูณเมตรเท ความหนา30เทลีนะเทตะหม้อเต็มหลุมกลบจากพื้นดินคือต้องให้แข็งแรงไว้
ค่ะ แล้วเสาเนี่ย
เพื่อรับน้ำหนัก
ใช่เสาเนี่ยช่างให้เยอะมากๆเลยกี่เสาคะเนี่ยต่อหลัง
อันนี้ตอนสร้างใหม่ๆจะเล็กไปนิดนึงแต่เขาขอขยายเลยเสามันจะเยอะ ครับผมก็เลยเพิ่มเสามาแบบนี้ก็ถือว่ารับน้ำหนักบ้าน
ค่ะ
ขนาดนี้ได้สบาย
ถือว่าเป็นแบบทำเป็นบ้านแฝดได้เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ๆครับครับ
ช่างคะหนูสอบถามหน่อยหลังนึงเนี่ยมีประกอบไปที่มีอะไรบ้างคะในองค์ประกอบของเขา
คือทั้งหมดที่ช่างทำครบ
ครบเลยมีห้องนอน
ครบ ห้องนอน1ห้องห้องน้ำ1ห้องแล้วก็ห้อง รับรองระเบียงครับไฟพร้อม
ระเบียง แล้วกระเบื้องด้วยใช่ไหมคะเป็นหลังคาเป็นกระเบื้องด้วยไม่ใช่เมทัลชีตนะใช่ไหมคะ
ครับครับ
แล้วก็เรื่องรายละเอียดของพวกปิดอะช่างปิดได้ เนียนมากๆเลยนะปิดรังนกเขาเรียกว่าปิดนกเข้าใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วทาสีนะ
ครับ
หนูสอบถามต่อนะท่านผู้ชมโครงสร้างเนี่ยใช้เป็นอิฐอะไรคะ
มวลเบาทั้งหมดครับ มวลเบาทั้งหมดแล้วก็ด้านล่างคือเราวางด้วย ตรงเหล็กทั้งหมดเลยโครงเหล็กทั้งหมดทั้งล่างแล้วก็วางแผ่นพื้นด้วยพื้นสำเร็จ แล้วก็ก่อด้วยมวลเบาครับผม
ระยะเวลาก่อสร้างเนี่ยกี่เดือนคะ
สองหลังนี้2 เดือนฝ่า2 เดือน
2เดือนกว่า
2 เดือนฝ่าติดฝนด้วยอะไรด้วยก็อยู่ประมาณนี้
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าเนาะ
หลังไหนนี้หลังนี้โอเคไหม
หลังนี้ก่อนก็ได้ค่ะหลังนี้มีความจากพื้นเนี่ยถึงตัวบ้านอะความสูงเท่าไหร่คะ
1 เมตรครับ1 เมตร
1 เมตร
บันได5 ขั้น
บันได5ขั้น
ครับระเบียง เมตร
ค่ะ
70ลึกก็3 เมตร
ลึก3 เมตร
3 เมตรพอดี
ค่ะ
ครับเชิญแล้วครับ
เราเข้าไปดูด้านบนดีกว่าค่ะท่านผู้ชมมา แล้วช่างรับทำสร้างที่จังหวัดอะไรบ้างคะ
ก็แล้วแต่ลูกค้าอยู่ที่ไหนก็ไปฮะทำถ้าเกิดมีเวลานะ
แต่ตอนนี้มีงานอยู่
ถ้าเกิดมีเวลา
ถ้าเกิดมีเวลานะเพราะตอนนี้ช่างมีงานอีกเพียบเลยนะคะเห็นผลงานอย่างนี้นะ
คือยังมีคิวทำตามงานทีละงานเลยครับ
<laughs> ค่ะเราเข้ามาดูด้านในกันสักนิดนึง
นั่นแหละครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นไม้อะไรนะคะในการแบบทำโครงสร้างเหล็กอย่างเงี้ย
ตัวนี้เป็นพื้นไม้เทียมฮะหน้า8ยาว3เมตรครับผม ลบเหลี่ยมอันนี้ลูกค้าต้องการแบบนี้ก็เลยเอา ตัวนี้มาใส่ให้ ครับ
แล้วถ้าสมมติลูกค้าบอกว่าอยากทำแบบนี้แล้วปูกระเบื้องมันสามารถปูได้ไหมคะหรือว่ามันร่อนหรือยังไง
ถ้าตอนนี้ปูเบื้องเราก็ปูได้แต่นี่ลองกรีดหน้าที่เราทำสีทั้งหมดกรีดทิ้งเลย แล้วให้หน้ามันหยาบไว้เราก็ปูกระเบื้องได้เพราะน้ำหนักรับได้อยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ
ได้เหมือนกันนะคะแต่อยู่ที่งบด้วย
ใช่ ก็ถ้าปูกระเบื้องเราลื้อเราอะไรก็ถ้าคิดอีกแล้วเองใช่
อีกราคาหนึ่งอีกเรทหนึ่งเนาะ ระหว่างทางเดินเนี่ยมีขนาดกว้างยาวเท่าไหร่คะช่าง
ตรงนี้อยู่ที่1.50 เมตรนะ
ค่ะ
คือมัน diameter อยู่1.50 เมตรแต่พอเราก่อแล้วมันก็เหลือไม่ถึงละ1.50
จ้ะ
เมตรตรงนี้เขาขยายออกมาเดี๋ยวมันก็อยู่ที่2 เมตร ครับ
2 เมตรมีห้องนอนด้วย
1.50 เมตรนี่2 เมตรแล้วก็ ห้องนอนทางนี้
ค่ะ
ทางนี้ นี่ครับ
ถือว่าจัดสรรแบบได้ดีอันนี้เจ้าของบ้านเป็นคนออกไอเดียหรือว่าช่างเป็นคนออกแบบคะเรื่องรายละเอียดของตัวบ้านเนี้ยค่ะ
เป็นคนเขียนแบบ เองทั้งหมด
อ๋อคงถึงแบบเอง
แล้วก็ขอแบบเทศบาลให้ ของบ้าน
อันนี้ไฟสามารถเปิดได้ไหมคะเนี่ยหรือว่ายังไง
ได้เลยได้เลยครับ
เดี๋ยวเปิดไฟหน่อย มีไฟหนึ่งดวงถือว่าสว่างมากห้องนอนนี่มีขนาดเท่าไหร่คะกว้างยาวค่ะช่าง
2.50 เมตรคูณ3 เมตรครับผม
2 เมตร 50 คูณ 3 เมตรก็อันนี้ก็คือ renovate มาจากของเก่านะคะหน้าต่าง
ครับ
ใช่ไหมคะ
ของเก่าหมดเลยหน้าต่างเป็นของเก่าเพราะว่าลูกค้าเขาต้องการให้ใช้ของเก่าให้หมด ครับแต่ประตูนี่ของใหม่นะ
ประตูใหม่นะท่านผู้ชม
ใช่
ถ้าใครชื่นชอบผลงานของช่างนะคะก็สามารถโทรติดต่อช่างได้เนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะราคาโทรสอบถามช่างเลยว่าตอนนี้สร้างได้ในราคาเท่าไหร่
ครับ ครับ
นะคะ ต่อมาเนี่ยท่านผู้ชมโอ้ตรงนี้ก็เป็นโซนของเหมือนห้องครัวใช่ไหมคะช่าง
คือ ครัวมินิอยู่เล็กๆแต่เดี๋ยวนี้เวลาอันนี้คือเขาไม่ได้ขายคือให้ คนมาเช่า เลยลูกค้าจะซื้อซิงค์มาใส่เองหรืออะไรแล้วแต่เป็นที่ล้างจานเตาแก๊สปิกนิกแล้วแต่คืออยู่ในโซนนี้
อ๋อ ก็ทำท่อมาให้แล้วอันนี้สำหรับน้ำประปาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ด้านนู้นก็เป็นแบบสำหรับเสียบตู้เย็นใช่ไหมคะแล้วก็มีบานเกล็ดด้วยยังคงอนุรักษ์บานเกล็ดนะหนูไม่ค่อยได้เจอแล้วเดี๋ยวนี้บานเกล็ดเนาะแล้วก็มีบานเกล็ดอยู่นะคะมีไฟเปิดโหไฟถือว่าให้เยอะมากๆเลยจริงๆแล้วช่างเดินท่อได้
เปิดไฟได้ปิด ครับ
modern มากเลยนะคะเนี่ย
ครับคือลูกค้าขอไม่ฝัง ขอเป็นเดินลอยเวลาเราแก้ไขงานใช่ไหม ก็ ลบออกมาได้เลยทั้งชุดโดยไม่เสียหาย ครับ
ค่ะถือว่า
แล้วก็ ลูกค้าก็ขอเป็นหลอดตัวนี้หมด เอาแบบมาให้ดูก่อนหนึ่งแล้วก็ขอตัวนี้หมดได้ไหมโอเค
ก็ได้ไปให้ไปนะต้องคุยกันก่อนเรื่องรายละเอียดในการก่อสร้างเนาะจะได้ไม่มีปัญหากันทีหลังใช่ไหมคะ
ได้ อ่า ใช่ฮะ ใช่ครับ
ห้องน้ำนี่สวยมากๆเลยนะ
ครับ
ห้องน้ำนี่ทำเป็น step ได้ดีมากเลยค่ะช่างมีขนาดเท่าไหร่คะช่างเข้ามาก่อนก็ได้นะ
อันนี้2 เมตรคูณ2 เมตรครับ
2 เมตรคูณ2 เมตรนะคะแล้วทำ step แบบกั้นได้ดีมากอันนี้ช่างคนออกไอเดียให้กับเจ้าของบ้านหรือว่าเจ้าของบ้านคนออกไอเดียคะช่างเข้ามาข้างในก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผม อันนี้คืองานเนี้ยคือเจ้าของแทบจะให้ตามใจช่างหมดเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ว่าให้ช่างเขียนแบบออกแบบมาให้ห้องน้ำนี่ออกแบบทีหลังความจริงไม่เป็นแบบนี้ คือหนึ่งไม่มีที่กั้นไม่มีอะไรก็พอทำปั๊บ พอทำเสร็จมาปุ๊บก็ถามว่า ช่าง กันเปียกแห้งได้ไหมโอเคได้มันอาจจะผิดแบบนิดๆแต่โดยมองโดยรวมแล้วก็โอเคอยู่ครับแล้วก็กระเบื้อง ก็ จัดให้แบบอยู่ในแบบ
บัดเจ็ตไม่เกินนี้
ให้อยู่ในเวลาคนเข้าห้องน้ำแล้วได้สบายแบบ มีวิวมีอะไรประมาณนี้
ใช่แต่ทำช่างทำห้องน้ำได้สวยมากๆนะปูกระเบื้องประมาณสักความสูงเท่าไหร่คะเนี่ย
ความสูงตัวนั้น1.80 เมตร
1.80 เมตรความสูง1.80 เมตรแล้วก็มีแบบ กระเบื้องโชว์ด้วยนะคะเป็นลายดอกบัวผีเสื้อนะคะถือว่าสวยแล้วก็จัดโซนได้ดีชักโครกฉีดชำระ stop valve นะคะฝักบัวถือว่าช่างให้ stop valve นะเพราะปกติหนูจะเห็นเป็นแบบว่าเหมือนบอลวาล์วของซันว่าอะไรอย่างเงี้ยถือว่าให้งานได้ดีมากเลย
อ่าครับ
กับราคานี้ถือว่าไม่แพงนะคะตอนนี้เนาะ
ยังมีติดกระจกมีอะไรอีกนิดหน่อยแต่เดี๋ยวก็ต้องคิดเพิ่ม
เพิ่มเนาะในส่วนตรงนั้นค่ะส่วนด้านหลังนี้สามารถออกไปได้ไหมคะ
เปิดได้เลยครับเปิดได้เลย นั่นแหละ
โหเปิดปุ๊บลมเย็นปั๊บเลยนะ
ครับลมเย็น
<laughs> ก็สามารถแบบว่าใครชื่นชอบทำเป็นรีสอร์ทก็ได้ทำเป็นบ้านพักก็ได้นะคะหลังเล็กกระทัดรัดแล้วก็มีครบนะไม่ว่าจะเป็นห้องครัวเล็กๆห้องนอนห้องน้ำแล้วก็มีทางลงทางขึ้นเหมือนกันด้านหน้านี่บันได5ขั้นด้านหลังเป็น3ขั้น
ครับ
มาครับต้องขออภัยนะครับคลื่นสัญญาณนะครับรบกวนนะฮะก็ด้านหลังนะครับมีบันไดลงนะครับ3ขั้นนะครับที่น้องเอ๋คุยกับช่างอยู่นะครับ แล้วนะครับก็จะมี บ่อนะฮะบ่อเกลอนะฮะท่านผู้ชม แบ่งเป็นฝั่งละ5ปอกนะครับก็จะเป็น10ปอกนะครับเป็นน้ำทิ้งนะครับกับ โถส้วมนะฮะ มีทั้ง2อันแล้วนี่นะครับ ท่อนะครับทำเป็นสีดำนะครับสไตล์โมเดิร์นด้วยฮะ นะครับเดี๋ยวนะฮะน้องเอก็กับช่างเนี่ยจะพาไปดูนะครับอีกหลังหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นบ้านแฝดนะฮะ ท่านผู้ชมเดินดูกันไปนะครับความสูง1 เมตรนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมบันไดขึ้น5ขั้นเหมือนกันเลยนะครับแล้วที่น้องเอชี้คือหลังคาเป็นสีขาวนะครับท่านผู้ชมทาสีขาวนะฮะแล้วช่างบอกว่าตัดด้วยสีดำมันจะสวยมากครับเป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับในการสร้างบ้านนะฮะ นี่นะครับคือสวยงามจริงๆครับกับราคานะครับ ช่างก็ดูแบบดูไอเดียนะครับมาจากช่องคนรักบ้านด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ นะครับนี่นะครับแล้วก็พาเข้าไปรับชมด้านในนะฮะมีระเบียงทางด้านซ้ายมือนะครับที่น้องเอ๋บอกนะครับ นี่นะฮะเข้ามาเนี่ย เหมือนกับหลังนู้นเลยนะครับ เข้ามาก็มีตู้คอน sumer นะครับอยู่ด้านนี้นะฮะ ก็คือว่าเปิดปิดไฟได้ง่ายๆเลยนะครับ นะฮะท่อก็เดินโชว์ไว้นะครับ ดีต่อการแก้ไขครับนะฮะที่ช่างบอกนะครับว่าดีต่อการแก้ไขนะครับ หน้าต่างนะครับ ฝั่งนี้นะฮะก็มี3บานนะครับคือเวลามีปัญหาฟ้าลงอะไรลูก circuit ก็ตัดทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมเห็นตู้คอน sumer เล็กๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นไอเดียนะครับสามารถเปิดไฟได้นะครับมีสวิตช์หนึ่งนะครับทำเป็นสวิตช์หลอกนะครับเพราะว่า ไม่ได้มีไฟใช้นะครับก็มีแค่2จุดนะฮะที่ช่างชี้ให้ดูนะครับ นี่ฮะก็ที่พูดคุยกัน นะครับ ก็เดินท่อลอยทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ นะครับต่อมา ที่ช่างเปิดให้ดูนะครับก็เป็นห้องนอนครับผมนะห้องนอนขนาดเท่ากับบ้านหลังแรกเลยนะครับหน้าต่างแบบผลักเหมือนกันครับท่านผู้ชม4บานนะฮะ คือเดินเนี่ยด้านล่างเนี่ยสานเหล็กไว้เยอะมากครับท่านผู้ชมแล้วนี่นะครับมาถึงด้านหลังกันแล้วนะฮะที่น้องเอ๋คุยกับช่างอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมนะครับที่น้องเอ๋พูดคุยกับช่างกันต่อเลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับกับระบบสัญญาณเสียงนะครับเพราะว่ามีคลื่นรบกวนนะครับเราไปรับชมที่น้องเอ๋พูดกันต่อเลยจ้า
อันนี้มี 4นะก็แบบว่าจัดให้เต็มที่เขาเรียกว่าเสียเงินไม่ว่าช่างบอกเสียหน้าไม่ได้ใช่ไหม <laughs> โอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะช่างใคร
ด้านหลังเหมือนกัน
ไป
ด้านหลังเหมือนกันแล้ว
ด้านหลังเหมือนกันด้วย
ลอง มันก็มองเห็นหลังนู้นเหมือนกันแต่ตรงนี้ยังไม่ได้แกะแบบ
อ๋อตรงพื้นตรงนั้นนะใช่ไหมคะทางลงไม่ได้แกะแบบ
ใช่
ถือว่าสวยนะไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดงานสีนะคะแล้วก็ หลังคานะถือว่าได้คุ้มนะหลังคาเป็นกระเบื้องโครงสร้างเป็นอิฐมวลเบานะคะกับราคานี้หาไม่ได้แล้วแหละ 340,000
ครับ
เนาะ วันนี้น้องเอ๋ต้องขอขอบคุณช่างนะเดี๋ยวต้องเอ๋ถ่ายแบบ เอาข้างล่างให้ดูแล้วกันว่าใช้เหล็กอะไรนะคะวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ
ได้ ครับ มันหนักตรงเนี้ย ปูนช่วงล่าง ช่างใช้เหล็กเยอะเหล็กหนา